ก่อนที่ทรัมป์จะมาคุณผู้ชมฮะสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยโอ้โหผันผวนมากถือได้ว่าเป็นการต้อนรับโดนัลด์ทรัมป์อย่างอบอุ่นเลยนะครับขอเริ่มต้นจากสินทรัพย์ที่ทำสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์เมื่อตะกี้นี่ก่อนเลยครับก่อนเข้ารายการมาไม่นานนั่นก็คือบิตคอยน์ครับยังจำกันได้ไหมผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วก่อนหน้านี้เกี่ยวกับนโยบายของทรัมป์ที่เขาจะเข็นออกมาเป็นชุดเลยเนี่ยล้วนแล้วแต่เอื้อประโยชน์ต่อคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะบิตคอยน์เป็นอย่างมากไม่ว่าการที่ทรัมป์เคยประกาศต้องการจะให้สหรัฐอเมริกาเป็นเมืองหลวงของคริปโตรวมไปถึงมีแนวคิดที่จะให้บิตคอยน์เนี่ยมาเป็นเงินสำรองของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแน่นอนครับเป็นการเพิ่มความต้องการคริปโตเพิ่มความต้องการบิตคอยน์เป็นอย่างมากแล้วปรากฏว่าก่อนที่ทรัมป์จะขึ้นมาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นบิตคอยน์เดินหน้าทุบสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์จากของเดิมทำเอาไว้คือ 108,000 เหรียญปรากฏตอนบ่ายที่ผ่านมาณวันนี้ 20 มกราคม 68 บิตคอยน์ทำจุดสูงสุดใหม่ไปแตะอยู่ที่ 109,300 เหรียญนะครับแล้วจากนั้นย่อตัวลงมานิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในระดับสูงมากๆอยู่คือ 108,000 เหรียญฮะ ไม่รู้ว่ามีคุณผู้ชมท่านไหนถือมาอยู่บ้างไหมต้นทุนท่านเท่าไหร่บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์แล้วขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยที่มีบิตคอยน์อยู่ในมือณตอนนี้นะครับท่านยิ้มแบบ โหยิ้มจนแบบฉีกถึงรูหูได้เลยฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านกำไรแบบมหาศาลมากแล้วนะครับแล้วในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรของท่านบางคนดีไม่ดีปาเข้าไป 200-300% ก็คือเกิน 2-3 เท่าตัวเข้าไปแล้วนะครับ แล้วนอกจากบิตคอยน์คุณผู้ชมฮะล่าสุดเหรียญคริปโตปรากฏว่าคึกคักฮือฮาไปทั่วโลกเหมือนกันเริ่มต้นจากวันเสาร์เนี่ยทรัมป์เขามีการออกเหรียญมีมของตัวเขาเองนะครับใช้ชื่อว่าดอลลาร์ทรัมป์แล้วปรากฏในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากออกมาก็ขานรับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่เหมือนกันมูลค่าเนี่ยปาเข้าไป 200,000 ล้านบาทคุณผู้ชมฮะ นี่คืออานุภาพของทรัมป์จริงๆนะครับในยุคที่สินทรัพย์ต่างๆมีความผันผวนเป็นอย่างมากขึ้นสุดลงสุดได้เหมือนกันแล้วเหรียญของทรัมป์เนี่ยปรากฏว่าหลายคนก็มองนะครับด้านหนึ่งเนี่ยอนาคตจะเป็นอย่างไรทำไมทรัมป์ทำแบบนี้แต่เอาละทรัมป์เขาก็ไม่ได้สนเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันถัดมาอีก1วันครับคือเมื่อวานนี้เองเนี่ยทางภรรยาว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐนั่นก็คือเมลาเนียทรัมป์มีการออกเหรียญมีมาเหมือนกันโดยใช้ชื่อว่าดอลลาร์เมลาเนียนะครับแล้วปรากฏพอมีการ ออกเหรียญจากว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเหรียญทรัมป์ราคาก็เลยร่วงมาประมาณ 32% ต้องหลีกทางให้ภรรยานิดนึงฮะแล้วเหรียญของเมลาเนียเนี่ยราคาก็เลยพุ่งกระฉูดขึ้นไปแทนนะครับคือเรียกได้ว่าสินทรัพย์ตอนนี้ถ้าเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยทั่วโลกต่างจ้องตาเป็นมันเลยนะครับดูซิว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วตามที่มีการประเมินราคาเอาไว้ล่าสุดณขณะนี้เนี่ยนะครับก่อนเข้ารายการมาเนี่ย เขาก็จะมีการนำเรื่องของจำนวนเหรียญคูณกับราคาปัจจุบันเพื่อดูมูลค่าตลาดครับจากทางเว็บไซต์ CoinMarketCap เนี่ยพบว่าเหรียญดอลลาร์ทรัมป์มูลค่าอยู่ที่ประมาณสัก 12,000 ล้านดอลลาร์ในขณะที่เหรียญดอลลาร์เมลาเนียอยู่ที่ 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับยุคของทรัมป์คือยุคทองของคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์แล้วอีกสารพัดเหรียญอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นไม่ต้องประหลาดใจว่าทำไมแต่ละประเทศตอนนี้ต้องเตรียมการรับมือต้องเตรียมการปรับเนื้อปรับตัวเรื่องของการเงินให้ดีๆนะครับเพราะคริปโตกำลังจะมาแล้วแน่นอนว่าทรัมป์เนี่ยจะเปิดโอกาสให้มีการชำระหนี้ด้วยคริปโตได้จะมีการเปิดโอกาสให้การใช้คริปโตขยายวงกว้างได้มากขึ้นแล้วลดการกำกับดูแลลงอันนี้คือเรื่องของคริปโตกับบิตคอยน์มาดูราคาทองคำบ้างฮะ ราคาทองคำเองเป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งที่เดาทางยากเหลือเกินครับ คือหลังจากทรัมป์เนี่ยกำลังจะขึ้นมาอยู่แล้วหลายฝ่ายก็มองว่าไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นมีความไม่แน่ไม่นอนเรื่องของนโยบายสิ่งที่มาก่อนเลยเนี่ยคือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนะครับแล้วปรากฏว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นควงคู่มากับราคาทองคำตลาดโลกสัปดาห์ที่ผ่านมา Gold Spot ขึ้นมาแตะอยู่ที่ 2,720 ด้วยแต่ก่อนที่ทรัมป์จะสาบานตนค่ำคืนนี้ปรากฏว่า เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมาครับแล้วมาทดสอบแถวๆ109สำหรับ Dollar Index ราคาทองคำตลาดโลกเองก็ย่อลงมาเหมือนกันฮะโดยบางช่วงเนี่ยหลุด 2,700 ลงมาทดสอบ 2,690 ก่อนจะกลับมาตอนนี้สู้ชีวิตแถวๆ 2,700 ถ้วนสำหรับราคา Gold Spot เดี๋ยวจับตาดูหน่อยนะครับว่าทองคำเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าด้านหนึ่งถ้าเกิดว่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาจริงๆทองเนี่ยควรจะเดินหน้าไปต่อแต่ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าความตึงเครียดที่เคยมองกันไว้ระหว่างสหรัฐกับจีนสงครามการค้าอาจจะรุนแรงมากขึ้นแต่พอเห็นผู้นำของสหรัฐกับผู้นำของจีนคุยกันได้สงครามการค้าอาจจะไม่แรงหรือเปล่าเป็นความคาดหวังของคนทั้งโลกอีกครับก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่าลงมาแล้วขณะเดียวกันพอเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาจริงๆทองเนี่ยควรจะฟื้นซึ่งทองก็ฟื้นมาระดับหนึ่งนะครับมายืนอยู่เหนือ 2,700 อีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าเกิดปัญหาภูมิรัฐศาสตร์สามารถคลี่คลายได้ล่ะสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนมีทางออกยุติลงได้ล่ะจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้เหมือนกันฮะเดาทางยากจริงๆจับตาดูกรอบของทองคำตลาดโลก Gold Spot ให้ดีนะครับตอนนี้แนวรับก็เลยกลายเป็น 2,680 ถึง 2,690 แนวต้านแข็งๆแนวเดิมก็คือ 2,720 สำหรับราคา Gold Spot ด้านราคาทองคำไทยเป็นยังไงบ้างวันนี้ตลอดทั้งวันปรับเปลี่ยนไปทั้งหมด 6 ครั้งเบ็ดเสร็จตลอดทั้งวันเนี่ยราคาทองคำของไทยปรับลดลงมา100 บาทนะครับแล้วการปรับลง100 บาทสาเหตุหลักๆมาจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเงินบาทก็เลยสวนทางแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่34 บาท 30 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เลยทำให้ทองไทยย่อตัวลงมา100 บาทวันนี้ปิดตลาดไปทองคำแท่ง ขายออกบาทละ 43,950 นะครับขณะที่รูปพรรณขายออกบาทละ 44,450 บาทถ้าเป็นกรอบของทองแท่งเนี่ย นักวิเคราะห์เขาให้กรอบเอาไว้แนวรับอยู่ที่ 43,750 แนวต้านก็คือ 44,250 บาทนะครับมองยังไงกันบ้างคุณผู้ชมฮะกับทิศทางสินทรัพย์ต่างๆอ่ะคริปโตไปแล้วบิตคอยน์ไปแล้วทองไปแล้วค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่าเงินบาทไปแล้วหุ้นนิดนึงฮะ ปรากฏว่าอย่างที่บอกไปพอมีสัญญาณบวกเรื่องความตึงเครียดสงครามการค้าดูจะไม่ได้รุนแรงมากนักตลาดหุ้นขารับดีมากเลยนะครับนำโดยตลาดหุ้นของสหรัฐก่อนแล้วจากนั้นมาต่อที่หุ้นจีนหุ้นฮ่องกงช่วงเช้าวันนี้เดินหน้าบวกขึ้นมาได้แต่ทีนี้เองเนี่ยดัชนีฮั่งเส็งฮ่องกงแม้ว่าช่วงเช้ามีความพยายามขึ้นมายืนอยู่เหนือ 20,000 จุดถ้วนแต่ปรากฏนักลงทุนยังรู้สึกไม่แน่ไม่นอนเพราะคาดเดาได้ยากเหลือเกินครับเกี่ยวกับนโยบายของทรัมป์ว่าตกลงเนี่ยทรัมป์จะออกนโยบายมาเป็นแบบไหนกีดกันหนักขึ้นกีดกันน้อยลงเพราะ จุดยืนของว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยังคงแข็งขันมากๆในการจะสกัดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตลอดจนการเข้าถึงเทคโนโลยีของจีนเพราะฉะนั้นฮั่งเส็งฮ่องกงจากตอนเช้าซึ่งอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าจุดตอนนี้ปิดตลาดไปลงมาอยู่ที่ 19,925 จุดนะครับจับตาดูให้ดีคุณผู้ชมฮะยังมีความไม่แน่ไม่นอนสูงสำหรับตลาดหุ้นของจีนซึ่งด้านหนึ่งแม้จีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มาแล้วเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวชัดเจนโดยเฉพาะตัวเลข GDP ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วอยู่ที่ 5.4% นะครับแต่ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าประเด็นของสหรัฐกับการขึ้นภาษีนำเข้านั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง กลับมาดูตลาดหุ้นไทยบ้างคุณผู้ชมฮะ หุ้นไทยก็ขยันแกว่งตัวออกข้างย่ำเท้ารอเก่งเหลือเกินครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยสุดท้ายยังไม่ไปไหนอีกนะครับเข้าใจว่าคงรอดูนโยบายของทรัมป์นี่แหละวันนี้ปิดตลาดไปหุ้นไทยคือ แทบจะอยู่เท่าเดิมเลยฮะกับราคาปิดเมื่อวันศุกร์ 1,340 จุดนะครับเอาละอย่างน้อยไม่ลงก็ดีใจแล้วแม้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาบางช่วงจะพยายามบวกขึ้นไปแล้วเหมือนจะอยากไปยืนอยู่เหนือ 1,350 จุดแต่เดอะแบกของวันนี้เนี่ยปรากฏว่ามาจากหุ้นเดลต้าเป็นหลักนะครับแล้วจากนั้นก็มีแรงขายหุ้นกลุ่มอื่นมาก็เลยถัวกันไปหุ้นไทยสุดท้ายวันนี้ไม่ไปไหนแล้วมูลค่าการซื้อขายก็ยังคงเบาบางเบาบางครับอยู่ที่ประมาณ 25,000 ล้านบาทเท่านั้นอ่ะจับตาดูให้ดีนะครับค่ำคืนนี้ทรัมป์รับตำแหน่งเสร็จพรุ่งนี้สินทรัพย์ต่างๆของโลกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ